เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเก๋จะพามาชมในส่วนของ Eco Car กันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของ Nissan Almera 1.2e สีบรอนซ์เงินปี 2018 กันนะคะ ไฟหน้าของคันนี้นะคะจะเป็นไฟหน้า Multi Reflector นะคะ ออกแบบมาแบบสปอร์ตนะคะ กระจังหน้านะคะตัดด้วยโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ออกแนวสปอร์ตนะคะ พวงมาลัย3ก้านนะคะ มีโลโก้นิสสันตรงกลางนะคะ ปุ่มปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ เป็นปรับมือนะคะ สามารถเล่นซีดีได้นะคะ ข้างในกว้างขวางนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างมากเลยนะคะคันนี้ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ พับปรับไฟฟ้าได้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อกระทะนะคะ ขนาด 14 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายกันบ้างนะคะ ในส่วนของบั้นท้ายนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถเก็บได้จุนะคะ มีในส่วนของสปอยเลอร์แถมมาให้ด้วยนะคะคันนี้ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 229,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจอยากจะออกรถกับเก๋นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ 081-931-8849 นะคะ วิธีออกก็ไม่ยากนะคะ ใช้เอกสาร สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ สามารถปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เก๋ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนปิดคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เก๋ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ